ให้ผสมน้ำ5เท่า แล้วก็คนให้มันฟูนะครับ เดี๋ยวเราจะลองกันนะครับ ใน ถังทดลอง5เท่าก็แปลว่าต้องทำไงถึงจะรู้
น่าจะ5 ลิตรผมไม่รู้
ไม่ครับ นี่มันถุงหนึ่งก็เท่ากับ1เท่าใช่ไหมเดี๋ยวเราจะเทน้ำลงไปอีก5ถุงนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเทผงไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวพ่อเอาน้ำเท
น้องเพนหนึ่ง
ไปหมดเลยเชิญ งั้นเติมน้ำทีละ1ถุง <laughs> มันก็ไหลลงไปข้างล่างเดี๋ยววะ
ทำไมไม่ลงตรงหญ้า
ไปเลยหนึ่ง
หนึ่งทู
โอเค
ได้
โอเคสอง เฮ้ยบีบปากกูให้หน่อยเด้
เขาบอก
สาม
ว่าเราต้องคนด้วยนะพ่อ
ใช่ใช่ แล้วก็คนให้มันฟูนะครับ สามแล้ว